จากเด็กฝึกในวันนั้นสู่ role model ของเด็กๆในวันนี้สำหรับ LALISA MANOBAL นะคะแม่ต้องบอกเลยว่าจากวันวานที่เคยเรียกคนอื่นว่ารุ่นพี่ มาวันนี้น้องลิซ่าของพวกเราได้เป็นรุ่นพี่แล้วก็เป็น role model ให้กับศิลปินหน้าใหม่แล้วล่ะค่ะ อย่างล่าสุดนี้เลยนะคะ ในงานแถลงเดบิวต์เปิดตัวอย่างเป็นทางการของศิลปิน Girl Group วง Hot Issue ซึ่งมีการเปิดตัววันนี้กับ First Mini Album Issue Maker นะคะ ครั้งแรกเลย แล้วก็ภายในงานเนี่ยน้องๆ แต่ละคนได้ถูกถามถึง Role Model หรือว่าบุคคลที่เป็นแบบอย่างของน้องๆ ว่าคือใคร ซึ่งหนึ่งในสมาชิกวง Hot Issue ชื่อว่าน้อง Mayna นะคะ ได้ตอบว่าคือรุ่นพี่ LISA BLACKPINK ค่ะก็ถือได้ว่าน้องลิสก็เริ่มเป็น role model นะคะ ให้กับศิลปินหน้าใหม่ต่อใครหลายๆ คนแล้วนะ แล้วก็แอดคิดว่าน่าจะตกมาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอีกเรื่อยๆ อย่างแน่นอนสำหรับวง Hot Issue นะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 7 คนด้วยกัน โดยน้อง Mayna นั้นประวัติของน้องน่าสนใจมากๆค่ะ น้องเกิดที่โรมาเนียนะ จากนั้นก็อาศัยอยู่ที่สเปน พ่อแม่ของน้องเนี่ยมาจากประเทศจีน ตัวน้องสามารถพูดภาษาจีน เกาหลี สเปน แล้วก็โรมาเนียได้ โอ้โห เก่งไม่เบาเลยนะคะเนี่ย ส่วนสูงของน้องประมาณ 170 เซนติเมตรค่ะ และน้องก็เคยเป็นผู้เข้าแข่งขันรายการ Produce 101 China แล้วก็ได้อันดับที่ 54 ที่สำคัญน้องเป็นแฟนตัวยงของสี่สาว BLACKPINK แล้วก็มีน้องลิซ่าของพวกเราเป็นไอดอลนั่นเองค่ะยังไงเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แอดมินขอนำข้อมูลมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงสำหรับคืนนี้ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ